สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ชุดเครื่องนอนโตโต้ เอ็มคอร์ดเอ็กซ์เพรสข่าวด่วนจากสำนักข่าวไทย โครงการภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเทิดเกล้า บัตรเดบิต เค ที บี เอ็ม คอร์ด Entertainment
มาถึงรอบนี้เราก็ขอต้อนรับตัวจริง
ฮะ
นะครับที่จะมาวาดภาพให้กับผู้แข่งขันของเราได้ทายเชิญคุณอุดดี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เน่เน่อันนี้แหละเนี่ยของจริงไม่
ครับ
อ่าดู
ต้องไม่ต้องทำท่าประกอบไม่ต้องพูดว่าแต่รูปอย่างเดียว
เอาถามจริงใจคุณเนี่ยคุณเชียร์ใคร
ฮะ ผมเชียร์น้องเอิม
เอ้ย
ชื่ออะไร
อุ้ม
ชื่ออะไร
อุ้ม
อ๋อ
อุ้มนี่น้องอุ้มเนี่ยพี่เอิม
โอ้โทษโทษโทษนะ
นี่
แย่
เอิม
โทษนะโทษ
แหมเอ๊ะเดี๋ยวนี้
จำไม่
ตั้งแต่คบคุณเศรษฐาบ่อยๆนี้ยังไงไม่รู้
นี่น้องอือ
ไปเลยมาพี่พี่กลับบ้านก่อนมาหนูทำคนเดียวได้นะ เออแหม
อ่ะ ดูให้ดีนะครับ จะมีคำใบ้ด้วยกันห้าภาพนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสำนวนบ้างเป็นสุภาษิตคำพังเพยบ้างนะครับเป็นภาพปริศนาบ้างเยอะ
นี่ถอดแว่นเลยเหรอ กลัวมองไม่ชัดเลยเหรอ
ครับมันจะช่วยขึ้นสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อ้าว
พร้อมนะครับ ภาพที่หนึ่งครับ
เงียบกันทีเดียว
เอาต้องตั้งใจตอนนี้ต้องใช้สมาธิหน่อย
เออมันเงียบกริบจริงๆนะเนี่ย
อืม
อ่าน้องอุ้มค่ะ
คิดว่านะคะคิดว่าเป็นอีกาคาบพริกค่ะ
คิด โอ้โห
ใช่ไหมคะ
สองคะแนนครับเอาไปแล้ว
อะไรกันนี่
กาข้าพริกนะคะ
อ่ะ ภาพที่ สองครับ
เออวันนี้คุณพี่คนนี้เขาอารมณ์ดีนะ
อ่ะ
ยิ้มแย้ม
ผมเพิ่งไปทราบคุณวุฒิเพิ่งเล่าให้ฟังว่าแกชื่อลุงชิง
เอาละฮะ
อยู่แถวบ้านเขานั่นแหละ
อ๋อ
แกก็เลยมาเป็นเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ให้
แต่วันนี้แกอารมณ์ดี
ครับ
แกมีเมียไหมคะพี่
ฮะ
ลุงสิงห์อะ ไม่หนูก็อยากจะคุยเคยไปเรื่อยไง
มีมี มีแต่เมียแกเด็กกว่าเยอะ
อะไรฮะ
ชื่อป้าฉาบ
เอาใครอีกล่ะ อ้าวคุณโจ๊กคะ
ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าผิด
อ่ะตอบมา
สีซอให้ควายฟัง
สองคะแนนเหมือนกันครับเอาละครับ
ไหนภาพไม่เต็มน่ะแหมยังไม่เต็มเลยไม่เต็มปั๊บตะโอ้โหอารมณ์ดีนะ
เออโห
เสมอกันอยู่เสมอกันอยู่
แม้ ภาพที่สามครับ เนี่ยประชา
อ๋ออันนี้ป้าฉาบเหรอ
อ่าประชามาแล้ว
โอ้ยเมียรัดผมแบบหนูเลยค่ะ จะเล่นกบดำกบแดงอยู่แล้วพี่ <laughs> โอ้ อาจารย์ไม่น่าไปก่อนเลยนะอาจารย์อาจจะทายได้นะ คุณโจ๊กค่ะ
รู้แล้วนะต้องมีคำว่ายันแน่ๆ
อ่า
บูชายันนั่นเอง
บูชายันครับได้อีกสองคะแนนครับ
เกือบไม่รอดเหมือนกัน
ยากอ่ะ
อ่
ฟังพี่เศ
คุ
า
รษฐาใบ้อยู่นาน
ณโจ๊กนำไปสองคะแนนนะครับตอนนี้เป็นสี่ต่อสองนะครับน้องอุ้ม
อ่าน้องอุ้มน้องอุ้มยังมีสิทธิ์อยู่
ตามไม่ทันนะครับยังเหลืออีกสองภาพครับ ภาพที่สี่ดูให้ดีครับภาพนี้ไม่ยาก อันนี้ก็น่าจะเป็นสุภาษิตนะ
ใช่ค่ะ โอ้เวลาคุณอูดี้เริ่มมาเนี่ยเรายังงงเลยนะเนี่ย
แกหลอกล่อมาก
เออไม่รู้จะไปตรงไหนต่อ <laughs> อ๋อเข้าใจละ <laughs>
อะไรอ่ะ
คุณโจ๊กค่ะ
ไอ้คำแรกก็ถูกแน่ แต่ไม่รู้จะเรียงถูกหรือเปล่า
อ่ะเลี้ยงไม่ถูกไม่ให้นะ
ครับผมปลาหมอตายเพราะปาก
โอ้ยใช่แน่เลยอ่ะ
ใช่แน่เลยเอาอีกสองคะแนนครับได้ไปแล้ว
โอ้เก่งอ่ะ
หกต่อสอง
ขาดแล้วค่ะ
ขาดแล้วค่ะ
ขาดมาขาดเลยไม่ต้องวาดภาพที่ห้า
เชิญค่ะน้องสองท่านเชิญค่ะ
เก่งจังเลย
นี่ขนาดเชียร์คุณอุ้มนะ เออเชียร์ยังไง
หนูไม่ค่อยมีหัวด้านศิลปะค่ะ
เออไม่วาดแล้วสบตาคุณอุ้มไปด้วย
คุณ คุณไม่เห็นไม่เห็นท่าเขาเหรอ
ทำไมฮะ
เขาจะพยายามบังไม่ให้ทางนี้เห็น
อ๋อ แล้ว
ใช้อะไรบังคับไหล่นะฮะ
ให้
เอาอะไร
แล้วให้ให้ทางคุณอุ้มเห็นคนเดียว
เอาอะไร โอ้โห
โอ้โห
ผมเห็นแล้วคุณโจ๊กเขา
ค่ะน้องอุ้มสะสมไว้เดิมหมื่นห้าพันนะคะรอบนี้สามหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอุ้มค่ะขอบคุณพี่อุดดี้ค่ะ
ขอบคุณมากขอบ ขอบคุณอุ้มนะคะเป็นอันว่า เราได้ the winner คนใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
พอคุณประกาศชื่อผมก็หมดอารมณ์เหมือนกัน
ครับผม
เออไม่อยากจะทำงานว่างี้นะคะ
ครับหมดแล้วกลับแล้วครับ
The Winner คนใหม่คุณโจ๊กในรอบหน้าซุปเปอร์แจ็คพอตค่ะ
ขอบคุณรุ่นนี้ครับ ขอบคุณรุ่นครับ ขอบคุณค่ะ